สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน Minecraft Fail Recording นะครับ ซึ่ง Fail Recording นี่ก็คือ ปกติผมจะเล่นแต่ ยู เอส ซี ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ผมอยากจะมาลอง เอส จี บ้าง ซึ่ง เอส จี ผมก็เคยเล่นมาก่อนนะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะไปทำแบบ มันอยากโชว์เทพไง เล่น ยู เอส ซี บ่อย ทำ Challenge ใน เอส จี ทำปุ๊บเฮียคือแบบว่า fail ตลอดอะ fail ทุกคลิปอะคือถ้าเกิดผมไม่เจอทีมนะเว้ย ผมก็ต้องเจอแบบของโหด ไม่เจอของโหดก็คนโหด และส่วนใหญ่ส่วนมากเลยนะเว้ยผมจะเจอทีมสอง ทีมสองรุมกระทืบผมอะคือผมไม่รู้เป็นโรคอะไรนะที่ผมจะเจอทีมสองรุมกระทืบ โอเค นี่คือความหัวร้อนของผมครับ ซึ่งไปดูได้เลยใน Fail Record part ที่หนึ่งนะครับผม ไปดูกันได้เลย แต่ผมคิดว่ามันคงจะไม่โหดมากครับตัวข้างบนสองตัว อืม แต่ผมขอ craft flint and steel กันดีกว่า โอเคสวัสดีครับ เราเองเราไง โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยโอเคสวัสดีเพื่อน โอ้โอ้โอ้เอ้ยตัวทิ้งดาบทำมะเขืออะไรเนี่ยเอ้ยดาบ ดาบฉัน เราเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกผมรู้สึกแบบว่า เอ็ม ซี จี มันยากมาก ไอ้ไอ้นี่โหมึง สีมึงช่างกลมกลืนเสียเหลือเกินว้าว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 เพื่อนใจเย็นไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย เอานะครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมสิบสองไทม์นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาอ่าเล่น Survival Game นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ Challenge นะครับผมนั่นก็คือ Full Letter Challenge นะฮะยิงอีกอ่า no โว้โอ้โว้โอเค อันหมวกมาก เย้หวัดดีเพื่อน no hack จะเสร็จเฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย โอ้โห no hack ไม่น่าไหวสบายหายห่วงว่ะ โอเคครับผม เราให้มันตีกันไปก่อนนะฮะ ซึ่งว้าวฮะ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 โอ้พ่อมึงตายมึงแอบตีกูพ่อมึงตายนะ โอเค มาเฮียมา โอเค มาเลยเฮียไอ้สัสเฮ้ยเฮียเฮียไอ้คุยช่วยคุยเฮ้ยเฮียแท็กแก๊ปโอเคคุยเอ้ยเฮียให้มันได้อย่างงี้สิไอ้สัสเอ้ยเฉียเป็นไอ้สตีกูหายพ่อมึงตายให้ดิงให้มันได้อย่างงี้สิซาร่าโอปป้ากับฟาริดาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู ไอ้เหี้ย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 โอ้พ่อมึงตาย โอเคฮะ ซึ่งไอสัตว์มึงจะทีมมันอีกไอ้เหี้ยไอ้หน้าหนังฉี ได้เหี้ยมึงจะทีมกันอย่างงี้ใช่ไหม โอเคเพื่อนตื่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 น the beautiful ตัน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  โอเคโอเค ฆ่าตัวนึงโอ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย นั่นแหละครับความหัวเราะของผมใน ซี เอส จี Fail Record part หนึ่งนะคือไอ้เหี้ยแม่งแบบโอ้โหไม่เจอทีมกูก็ต้องเจอคนโหดนะฮะซึ่งแบบ <laughs> นะครับผมโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมได้อยากคลิปนี้คลิปนี้ใหม่ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับว่าพี่ part สอง นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับคลิปอย่างนี้ให้อีกนะครับ โอเคฮะแล้วเจอกันในใน Fail Record part หน้า see you again เจอกันครับ bye
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?